บ้านหลังเก่ามันเป็นยังไงบ้านหลังเก่าอ่ะ
มันเป็นไม้กระดานยาวสัก15 แผ่นเนี้ย
อ๋อแล้วมันผุไหม
มันผุที่มันจะโลมมันอ่ะ ตอนนี้
อ๋อ
หันมาให้เขาไม่เห็นบ้านโยเยเขาก็เลยทำ
อ๋อ
สวัสดีครับผมนายกิตภาสอภิวันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10ตำบลหนองยาว เกณฑ์ในการคัดเลือกยายจรูนคำพิลานนท์นะครับเพราะว่าสภาพบ้านของยายจรูนไม่มั่นคงแข็งแรง
ขยับด้านหน้า
แล้วก็ผมได้ทางปรึกษากับทางพัฒนาชุมชนแล้วก็ทางนายช่างของอบตในการออกแบบบ้านนะครับเพราะบ้านเดิมของยายจรูนจะเป็นบ้าน2ชั้นจะมีบันไดขึ้นทีนี้ ด้วยยายเป็นผู้สูงอายุแล้ว
ครับ
การเคลื่อนไหวร่างกายก็ไม่สะดวกก็เลย ให้ช่างออกแบบเป็นบ้านชั้นเดียว ครับผมเพื่อแล้วก็ให้มีสภาพมั่นคงแข็งแรง
เดย์ช่วยเท้าความว่า เรามาทำกันตั้งแต่วันไหนครับ
ครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนาปี 65 เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วเราได้มาสำรวจบ้านที่ชำรุดทรุดโทรมของคุณยายนะครับกับอำเภอเมืองสระบุรี
เดินไปดูด้วยเลย
นะครับจากนั้นก็เป็นการรื้อแล้วก็สร้างที่พักอาศัยชั่วคราวให้คุณยาย นะครับแล้วก็ทำการสร้างโดยแบบที่สร้างเนี่ยนะครับก็จะทำให้หลังเล็กลงอีกหน่อยนึงเพื่อที่จะประหยัดงบประมาณเพราะงบประมาณเรามีจำกัดนะครับก็ข้างบนก็จะเป็นการ
ครับ ครับ
มุงด้วยสังกะสีแต่ว่าเราจะ